คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยผักกาดหอม ตัวประกันสังคมส้ม ประกันสังคมมันห่วยครับ จากใจคนใช้บริการประกันสังคมอย่างผม รู้สึกเป็นเช่นนั้นจริงๆ ไม่ได้เพิ่งห่วย มันห่วยมานานแล้ว ทั้งที่เห็นตำตาว่าห่วย แต่ขอโทษเถอะครับ หาสุนัขไปแก้ไขปัญหาให้แทบไม่มี ไม่ต้องอะไรมากครับ เทียบสิทธิประโยชน์ระหว่างประกันสังคมกับบัตรทอง ก็เห็นความวิบัติในหลักประกันสุขภาพของประเทศไทยแล้ว ประกันสังคม มนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆท่านๆ ต้องควักจ่ายทุกเดือน เดือนละ 875 บาท จากเดิม 750 บาท บัตรทองฟรีครับ ค่ารักษาพยาบาลประกันสังคมลูกเมียน้อยชัดๆ ได้แต่กินน้ำใต้ศอกบัตรทองตลอดเวลา ฟรีจริง แต่บางโรคไม่ครอบคลุม จะขอตรวจเพิ่มก็ยาก ส่วนบัตรทอง Infinity ครับ รับไม่อั้น ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ไม่จำกัดวงเงิน การย้ายสิทธิ์ประกันสังคมให้ปีละหน ใครย้ายงานย้ายบ้านบ่อย คือหายนะ แต่บัตรทองย้ายได้ปีละ4 หน ทั้งๆที่คนใช้สิทธิ์บัตรทองส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ จะย้ายอะไรปีละ4 หน ป่วยออดแอดไปไหนไม่ได้ ประกันสังคมให้ถ่อสังขารไปรับยาที่โรงพยาบาลเอง ส่วนบัตรทองนะหรือครับ ฟรีพรีเมียมสมชื่อจริงๆ ไม่ต้องจ่ายสักบาท แถมรับยาที่ร้านขายยาใกล้บ้านได้อีกต่างหาก ถ้าป่วยหนักกลับบ้านไม่ได้ ต้องนอนติดเตียง มีแผลกดทับทิพย์เหมือนนักโทษเทวดา ประกันสังคมให้ค่าห้อง ค่าอาหาร ไม่เกินวันละ700 บาท ส่วนบัตรทองเหมือนมีเสียสายเปย์มาดูแล ฟรีแล้วก็ฟรี และฟรี ปวดฟันไปหาหมอ มันช่างเจ็บปวดรวดร้าวครับ ประกันสังคมท่านให้ไม่จำกัดครั้ง ดูโคตรเยอะครับ แต่ในวงเงิน 900 บาท ถามหน่อยเถอะ ใช้อวัยวะส่วนไหนคิด ส่วนบัตรทองถอนฟันให้หมดปากปีละ3 หนยังได้ ฟรีอีกแล้ว เป็นมะเร็งต้องคิดหนัก ประกันสังคมให้รักษาเฉพาะโรงพยาบาลคู่สัญญาประกันสังคมเท่านั้น แต่บัตรทองรักษาฟรีทั่วประเทศที่ไหนก็ได้ บ้านอยู่แม่สายจะขี่เครื่องบินเล่นไปรักษาที่เบตงก็ย่อมได้ คลอดบุตรประกันสังคมให้ไม่เกินเงินเดือนขั้นต่ำปริญญาตรี 15,000 บาทต่อครั้ง ไม่ใช่ต่อครั้งที่ไปโรงพยาบาลนะครับ ต่อครั้งที่คลอดลูกมา1 คน ถ้าอยากได้ครบแสน คูณไปครับ ต้องมีลูกครึ่งโหล แต่บัตรทองฟรีหมด สดชื่น ไม่ว่าจะคลอดธรรมชาติหรือผ่า เป็นไงครับ นิยายน้ำเน่าเรื่องลูกเมียน้อยถอยไป ลูกเมียหลวงมาเป็นพวง เห็นตำตาทำไมไม่แก้ อย่างน้อยให้สิทธิประโยชน์มันเท่ากัน คนที่ควักเงินจ่ายมันจะได้ไม่เสียความรู้สึก ครับ เห็นน้องน้ำแข็งพรรคส้ม เคลื่อนไหวอัดสำนักงานประกันสังคม ผมนี่เชียร์จนคอแห้งเลยครับ เมื่อไหร่จะวกมาดูเรื่องสิทธิประโยชน์เสียที เธอไปไกลเรื่องนั่ง First Class ถามจริงเถอะ เอาเป็นเอาตายต้องเอาคนนั่ง First Class ไปประหารชีวิตหรือเปล่า จะนั่งชั้นไหน จะนั่งเครื่องบิน นั่งเรือ เชิญครับ แต่ขอให้แก้ปัญหาที่มันเน่าในประกันสังคมให้ได้เท่านั้นเอง นั่ง First Class วันละ10 เที่ยว ใครจะไปว่า ถ้าทำงานเพื่อผู้ประกันตนอย่างมีประสิทธิภาพ แต่เข้าใจได้ครับ นี่มันน่าหาเสียง นักการเมืองเขาต้องการคะแนนเสียง ก็ต้องจัดกันสุดฤทธิ์ เหมือนหมาเดือน 12 ยังไงมันต้องเอาให้ได้ มันไม่ได้แก้ปัญหาในประกันสังคมเลย มันคือการใส่ความประกันสังคมเสียมากกว่า ประเคนเข้าไปสิครับ รับลูกกันเป็นทอดๆ กัดกันไม่พอ พานด่าเฮงซวย มันก็เฮงซวยทั้งนั้นแหละครับ นั่งไถมือถือไปเห็นข่าว บอกว่าเป็นเด็กธนาธร ชื่อว่าธนาพลอิ๋วสกุล โพสต์ข้อความวานนี้ 27 มกราคม ว่า ฟันธงแทงสวนทุกสำนัก ชลบุรีเขต1สุชาติชมกลิ่นพรรคภูมิใจไทย สอบตก ฉิบหายมาเยือนภูมิใจไทยสิครับ ถ้าสนามเลือกตั้งชลบุรีแพ้ส้มย่อยยับ ก็อย่าหวังเป็นพรรคอันดับหนึ่ง สุภจี ศรีหศักดิ์ เอกนิติ กลับไปทำงานเดิมได้เลยครับ อดเป็นรัฐมนตรีแน่นอน เด็กธนาธรให้เหตุผลน่าฟังอย่างยิ่งครับ ความคิดง่ายๆของบรรดากูรูการเมืองก็คือว่า การที่ก้าวไกลชนะเลือกตั้งในปี 2566 เพราะการเมืองแบบบ้านใหญ่ไม่สามัคคีกัน อันดับ 2 อันดับ 3 แข่งกัน อันดับ 1 เลยหยิบชิ้นปลามันไปได้ ดังนั้นถ้าอันดับ 2 อันดับ 3 สามัคคีกัน ก็จะชนะอันดับ 1 อย่างไม่ต้องสงสัย ความคิดแบบนี้มีอยู่2อย่างก็คือ 1. ประชาชนเป็นของตาย จับมารวมอย่างไรก็ได้ 2. นักการเมืองบ้านใหญ่เขาสามัคคีกันได้จริงๆ ผมคิดว่าเคสชลบุรีเขต1น่าจะเป็นกรณีคลาสสิก คำถามก็คือบ้านใหญ่ทั้งสองหลังไม่ว่าจะเป็นคุณปลื้มกับชมกลิ่น มีเหตุผลอะไรที่ต้องสามัคคีกัน มีใครคิดที่จะสร้างพรรคภูมิใจไทยให้เป็นสถาบันการเมืองขึ้นมาบ้าง คนพวกนี้เมื่อแพ้เลือกตั้งก็หาพรรคใหม่ต่อไปนั่นแหละครับ คนพวกนี้แม้กระทั่งถ่ายรูปร่วมกันยังเกิดขึ้นไม่ได้เลย อย่าหวังอะไรที่จะมาสามัคคีกัน ลองถามคนตระกูลคุณปลื้มดูว่ายินดีนักหรือที่สุชาติชมกลิ่นจะชนะเลือกตั้ง พฤติกรรมของผู้สนับสนุนสุชาติชมกลิ่นในการเลือกตั้งปี 2569 ที่เห็นกันอย่างน้อย2กรณี คือวันรับสมัครสสที่มีคนไปป่วน กับกรณีดีเบตในเขตบางแสน ที่ธนาธรไปขึ้นเวที สำหรับคนในเมืองแล้ว พฤติกรรมเยี่ยงนี้เป็นสิ่งที่น่าอับอายเป็นอย่างยิ่ง ที่จะเลือกสุชาติชมกลิ่นมาเป็นสสในเขตหนึ่ง คนเหล่านี้จะเป็นหัวคะแนนธรรมชาติให้ไปเลือกพรรคประชาชน และอย่าลืมว่าคนในเขตหนึ่งเป็นคนที่ผูกพันกับระบบประกันสังคมไม่น้อย คนเหล่านี้มีความหวังกับพรรคประชาชน และมีภาพด้านลบกับสุชาติชมกลิ่นอย่างแน่นอน นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งหัวคะแนนธรรมชาติให้ด้วย สุดท้ายวันนี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็จะไปบางแสนเพื่อตอกย้ำว่านี่คือพื้นที่ยุทธศาสตร์ของพรรคประชาชน อย่างน้อยที่สุดบรรยากาศก็คงจะเหมือนปี 2566 ผมนี่ถึงบางอ้อโดยไม่ต้องผ่านบางพลัดเลยครับ ที่ไล่จิกประกันสังคมจนเลือดไหลเป็นทาง ก็เพราะแบบนี้นี่เอง ชลบุรี โรงงานเยอะ ลูกจ้างแยะ ผู้ประกันตนเพียบ ถ้าผมเป็นเสี่ยเฮงยอมยกธงขาวตั้งแต่วันนี้แล้วครับ ใครจะไปสู้ไหว ไปถาม AI มาครับ ได้ความว่า ข้อมูลผู้ประกันตนในจังหวัดชลบุรี ณ เดือนมีนาคม 2568 มีจำนวนรวมทั้งสิ้น 1,463,463 คน จากสถานประกอบการที่ขึ้นทะเบียน 28,518 แห่ง มากรองจากกรุงเทพและปริมณฑลเชียวนะครับ มากขนาดไหน เอาเป็นว่าภาคเหนือทั้งภาคมีเพียง 2,390,631 คนเท่านั้น ที่ปลุกกระแสโกรธเกลียดประกันสังคม ที่แท้เรื่องสังคังนี่เอง ก็อวยพรพรรคส้ม ควย คิด วิเคราะห์ แยกแยะ ได้ขนาดนี้ รับรองแลนสไลด์แน่นอน สไลด์ลงทะเลแถวแถวชลบุรีนั่นแหละครับ